Yeah, yeah, yeah. 거울 속 내가 네게 물어와 어떻게 된 거니? 정말 이별인 거니? 평행선처럼 좁혀지지 않던 우리 두 사람 어쩔 순 없잖아. 더는 서로를
หิมะตกเมื่อคืนนะคะ เช้ามาก็ขาวอย่างนี้เลย สวยงามมาก นานๆจะมาที โอ้ นุ่ม อื้อหือ เนี่ย ปีหนึ่งมาอย่างนี้สักครั้งสองครั้งหรือเปล่า <laughs> ความหนาฟูของหิมะ ถ้าหิมะตกใหม่ๆเนี่ยมันจะนิ่มนุ่มอะ ถ้าแบบตกไปนานๆมันจะกลายเป็นน้ำแข็งชื้นแฉะ เล่นปั้นหิมะได้ที่บ้านเลยเนี่ย บอกเลยนะมาปั้นตุ๊กตาหิมะตรงนี้ยังได้เลยอ่ะเนี่ย วันนี้ก็ชื่นชมหิมะอยู่บ้านไปนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรียกลีน่าออกมาเล่นหิมะกันดีกว่า แต่ละลายเร็วค่ะ เดี๋ยวก็ละลายละ เพราะว่ามันไม่มีหิมะตกลงมาอีกเลยเนี่ย นานๆมีหิมะทีต้องแบบดูทุกมุม <laughs> หายไปหมดแล้ว เหลือก้อนหนึ่งที่นี่นะมาทำเอาไว้อะไรไม่รู้ คือตรงพื้นปูนน่ะมันละลายง่ายอ่ะ ไม่หลงเหลือเลยความสวยงาม บ้านคุณยายหลังบ้านคือสวยอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นพื้นดินนะ หิมะก็ยังไม่ละลาย ดูแบบขาวนุ่ม
待て。Go. 待て。No. 待て。Go.
เพื่อนนี่นะมาเล่นที่บ้านนะ ตอนนี้คือไม่หนาวนะ ตอนหิมะตกแล้วแบบหลังหิมะตกอะไรมันจะไม่ค่อยหนาว แดดออกแรง หิมะก็เนี่ยหยดมาเป็นฝนเนี่ย เคลียร์พื้นที่เสร็จก็หมาออกมาทอยเลทอะไรกันนะ เอาก้อนนี้เข้าไปให้หมาเล่นดีไหมเนี่ย แต่ถนนคือไม่มีความร่งความลื่นอะไรนะ ถนนคือธรรมดาเลย เหมือนแบบหลังฝนตกแล้วแบบน้ำมันระเหยไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือจะไปไหนก็ไปได้อะ เนี่ยค่ะ ก็ถึงบอกว่ารถเรานี่แบบไม่เคยเปลี่ยนเป็นยางหน้าหนาวนะ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้จะแบบขับไปไกลตรงที่มันมีหิมะอะไรอะ อยู่แถวบ้านมันเลยไม่จำเป็น แต่ว่าคันใหญ่เนี่ย เดี๋ยวจะให้ลูกค้าเช่าใช่ไหม ลูกค้าเขาจะมามีคนเช่าเดือนกุมภา ก็เลยว่าต้องเปลี่ยนยาง เพราะว่าเผื่อเขาจะแบบขับไปที่มันมีพวกหิมะหิมะ เนี่ยกำลังหาดูว่าที่ไปเปลี่ยนยางหรือมีอะไรยังไงได้บ้าง ตอนหิมะเต็มๆมันก็สวยอยู่นะ นี่พอเป็นแบบหิมะละลายแล้วก็แบบโอ้ไม่สวยแล้ว <laughs> เป็นแบบหย่อมๆ ตรงนี้คือหิมะมันเยอะเพราะว่ามันอยู่ในร่มนะไม่โดนแดด แต่ก็นะอยู่ญี่ปุ่นมาไม่รู้กี่ปีแบบเห็นหิมะทีนึงก็สนุกสนานไป <laughs> แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าโอ๊ยตกเถอะชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ มาทีก็รู้สึกตื่นเต้นที แต่อย่าอยู่นานมาแค่นี้พอ กำลังดี เนี่ยพอมันละลายมันก็คือ น้ำแข็งลื่นๆดีๆนี่เอง ถ้าเราเหยียบเนี่ยอาจจะลื่นได้นะ ต้องคอยระวัง เดี๋ยวลื่นเลยค่ะลื่นเลย อันนี้คือผงคัสตาร์ดครีมนะคะ โอ้ยอย่ายุ่งลูก ใส่นมก็แบบกินได้เลย แล้วแบบมันวางในตู้เย็นนานแล้ว ก็เลยว่าจะเอามาทำมากินกับขนมปัง คือมีความวุ่นวายมากเลยเนี่ย สองคนเนี้ย เจ้าเดิมเนี่ย สองคนเนี้ย แล้วแบบกัดถุงรั่วแล้วด้วยนะ <laughs> เผลอไม่ได้เลย โนอย่าลูก เป็นผงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่นม หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้นมที่ว่าถูกที่เราซื้อมานะคะ มันไม่อร่อยจริง มันจืด มันเรียกว่าไง มันไม่เข้มข้นน่ะ ต่อไปก็คงไม่ซื้อแล้ว <laughs> ร้อยห้าสิบ ทุกคนวุ่นเหลือเกิน นมเนื้อนมเย็นธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ผสมลงไปแค่เนี้ย คนๆเสร็จอ่ะ เป็นครีมคัสตาร์ดได้เลย นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ คิดถึงขนมโตเกียวเลยอ่ะเนี่ย เอาแป้งแพนเค้กมาทำขนมโตเกียวได้เลย เอ้ยอย่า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 โอ้ย เนี่ยมาวางนี้ไม่ได้ กลับมาวางที่เดิม <laughs> วางตรงนี้ หนีแมว เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยง่ายมาก แล้วก็เอาไปใส่ในขนมโตเกียวหรือขนมปังอะไรได้เลยอะ คัสตาร์ดครีม เดี๋ยวชิมก่อนรสชาติเป็นไง ขนมปังที่มีคือขนมปังฮาวายที่ซื้อมาจาก Costco แล้วก็แช่แข็งไว้นะ ไม่เล็กน้อยอะลืมดู เดี๋ยวเอาที่ไม่ไหม้ออกก่อน เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ขนมปังไส้คัสตาร์ดครีม ส่วนรสชาติไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าอร่อยเลยค่ะ ไม่เห็นไหมแมวยังอยากกิน <laughs> หอมหวานอร่อยพอดีไม่หวานมาก เดี๋ยวไปบ้านเพื่อนเหรอ
うん。
แล้วกลับกี่โมง ปั่นจักรยานไป หิมะมาละลายแล้วลูก
うん。
ไปได้สบายๆเลย
うん。
โอเค ไปเองนะ บ๊ายบาย วันนี้หมาไม่ได้ไปไหนหรอกทำงาน
うん。
อืม โอ้ลืมไปว่านี้มันเป็นวันหยุดนะคะทุกคน เด็กๆอยู่บ้านกันนะ วันจันทร์ แล้วพรุ่งนี้ก็ถึงไปโรงเรียน หนูทำ เอ ไอ เหรอ
Yeah.
หนูเอาแมวเราออกไปข้างนอกเหรอ
うん。
ว้ายเอา โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหนูไม่กลัวน้องหาย โอ๊ย
네게 물어와 어떻게 된 거니? 정말 이별인 거니? 평행선처럼 좁혀지지 않던 우리 두 사람 어쩔 순 없잖아. 더는 서로를 괴롭히지 말고 Let's be on our way. 내일은 좀 괜찮아질 거야. Baby you and me 너와 난 참 달라. 어쩜 그리도 서로를 잘 몰라. 시간이 흐르면 추억뿐. So I get over you. 좋았던 기억이 더 아파. 엇갈리기만 하던 너와 나 어쩔 수 없는 거잖아. So I get over you. You. So I get over you.
ไก่ย่างตะไคร้นะคะของไทย พร้อมน้ำจิ้ม
것 같아 우리들의 약속 너무 뜨거워서 한 점 재가 돼.
มาม่าจะไปแม็กวาลู ไปแม็กวาลูไปเปล่า ไปไม่ไปอ่ะ
行く。
อ่ะไปเอาไปขึ้นรถเลย หิมะละลายหมดแล้วเนี่ย เหลือแค่นิดนึงนะ มาซื้อไอซ์ไอติมให้ป้าป่าด้วยอ่ะ มาแวะไดโซะแป๊บหนึ่งนะคะ มาหาซื้อปฏิทิน คือจะเอาไปเขียนใบลูกค้าจองรถอะค่ะ เขายังมีขายไหมเนี่ย คือต้องจดไว้ทั้งในในปฏิทินแล้วก็จดในมือถืออะสองอย่างไม่งั้นลืม เอาเขาจะเก็บเร็วจังเลยทำไมไม่มีแล้ว เอ๊ะ แล้วแบบเขาขายของวาเลนไทน์แล้วอะเดือนสอง แล้วนี่ของเดือนสามอะ มีเหลือนิดนึงอะ เหลือแมวพอดี แต่แบบนี้มันไม่ได้อะ มันเขียนไม่ได้อะ โอ้ อันนี้ได้ค่ะ แต่มันเป็น ปฏิทินเหรอ ก็พอได้แหละ เอานี่แหละอะ ปกติที่อื่นขนมเกาหลีจะแพงนะ แต่ที่เนี้ยคือแบบร้อยเยนนะ อร่อยด้วย ตรงนี้ก็ดูถูกนะ เป็นขนมแบบปลาหมึกแต่แบบร้อยเยน น้ำคุกกี้แอนด์ครีมใช่ไหม มาม่าไม่กล้าชิมหรอก มันต้องหวานแน่ๆ พูดถึงของร้านร้อยเยนนี่เขาแบบดูตึงราคาน่าดูเลยอะ แบบก็ขายได้แค่ร้อยเยนอะจะขึ้นราคาก็ไม่ได้อะ แล้วก็แวะชิมามูระข้างๆกันนะคะ ก็มาดูมุมลดราคาว่ามีอะไรบ้างเนี่ย อะไรเนี่ย
マイメロ。
เอาเหรอ อืม น่ารักอยู่ แต่เอาไปทำอะไรอะ นี่น่ารักเนาะ แต่รถเราไม่มีเบบีแล้วนะ ทำไมเคโรหน้าตาแปลกๆ เหมือนไม่ใช่เคโร <laughs> ไอ้น้องลิง มัม หนูรู้ชื่อน้องลิงยังมัมมายังไม่รู้เลยเนี่ย อ๋อ โอซารุโนมนจิ มงคิจิ นี่นี่ รองเท้าเหนียงกดเซนเซ แต่แบบนี้มัน มัน มันใส่ยากอะ <laughs> มันเกะกะ น่ารักด้วยอะ หน้าคนละแบบด้วย อุ้ยหมาชอบอันนี้นะ ก็คือเข้าใจคนญี่ปุ่นนะ เขาแบบเปลี่ยนของเยอะ แบบพวกเสื้อผ้ารองทงรองเท้า เพราะว่า ของน่ารักมันเยอะ ของที่แบบน่าซื้อมันเยอะ สตรอเบอรี่เดี๋ยวนี้คือแบบไม่กินเลยอะ แต่ก่อนแบบเนี้ยมันคือแบบสามสี่ร้อยเยนนะ อันนี้มันคือเจ็ดแปดร้อยเยนอะ มันแพงขึ้นมาเยอะมาก ต้องมามุมของลดราคา ขนาดลดแล้ว นะ ขอซื้อมันหวาน ก็โอเคค่ะ สองร้อยสิบสามเยน ในตู้เย็นก็ไม่มีของอะไรแล้วนะคะ ก็ซื้อไปไว้ด้วยเลย นัตโต้โทฟูอะไรพวกเนี้ย
上、豆腐の上。
เขาเริ่มติดป้ายลดแล้วค่ะ ถ้าเมื่อวานไม่ไปกินซูชิมาแล้วก็ว่าจะซื้ออันนี้ให้ริคุนะคะ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้ก็ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมาดึกกว่านี้ ครึ่ง ครึ่งราคา เอ๊ะ นี่มันข้าวปลาแกะนี่นะ นมที่ซื้อวันก่อนก็แบบหมดไปแล้วนะเนี่ย เพิ่มเพิ่มอ่ะ แล้วก็ไอติมปะป่ะ จะยังมีขายไหม ไอติมพุดดิ้ง ที่นี่มีเยอะตลอดเลยอะ นี่นะหยิบนี้ให้ปะป่ะหน่อยห้าอัน ที่อื่นเขาไม่มีขายนะคะเนี่ย แล้วก็ครีมโสดปะป่ะไปใส่ใน
に、にこにしたらに。
กาแฟ เออ สองอันเลย สองอัน อืม เราก็ซื้อขนมปังอันนี้นะคะ ไปกินกับครีมคัสตาร์ดที่ทำไว้ กลับบ้านมาแพ็คของเคลียร์ของนะคะ บ้านเริ่มดูดีขึ้นมาละ ก่อนหน้านี้คือเละมาก แพ็คได้แล้วประมาณสองลังอะ เดี๋ยวมาทำต่อ ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ จ้าเน
좋았던 기억이 더 아파. 엇갈리기만 하던 너와 나 어쩔 수 없는 거잖아. So I get over you, you. So I get over you. Now, now. So I get over you.